สวัสดีค่ะ คุณพ่อมาแล้วกำลังจะถ่ายคลิปพอดีเลย โอ้โหพ่อเลิกงานมาแล้วเจ้าแมวเมียว นี่ มีหยังลูกสาวเลาะเลาะไปหาเก็บหอยมาพี่น้องหอยมันกินบ่ได้สิเก็บมาให้หยังพุ่นน่ะ
เอามาเลี้ยง
มันบ่แม่นหอยจะมาเลี้ยง โอ้ยอีเหงียวก็ไปเลาะอีเหงียวก็หาเก็บนำบ่เหงียว นิน
สีนานี่
สีหน้านินม่วนไว้สาก่อนเท่านี้แล้ว
<laughs>
โอ้ยเมืองบานนี่
เนี่ยตัวเนี้ยจะหนีอยู่
นี่นี่เมืองโอ้ยไปเอามันบ้าหยัง
<laughs> อืมกินใบไม้อู้หว
พุ่น
<laughs> เกาะกันเต็มเลย
มันก็รอหากินใบใบไม้มันก็โอ้ยพุ่นเอาใบไม้มันกินน้ำอย่างดี เลี้ยงดูปูเสืออย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ดูสิน้องติดหอยทากเทอร์โบแล้วก็เล่นด้วย
พุ่น
<laughs> สู้เป็นอย่างกัน
ยิงเลเซอร์มาหนวดยาวๆยิงออกมายืดออกมาหามึงยืดออกมาเออยืดมาอีกยืดมาอีกยืดมายาวๆแน่
หุบแล้ว
อดแล้วเลเซอร์มันจับทิศจับทิศมันมันจะไปทางใดโอ้ยเนาะ
อันนี้นี่
นิน นอนบ่หันบ่นิน
<laughs> ยัง
ฮะสีหน้านินม่วนไว้สาก่อน
ใครเรียก
มืดแห้งแล้ว
เดี๋ยวพ่อหนูไปหามา
อะไร
นี่
นินโอ้ย
โอ้ตองหอยพวกนี้มันมีแต่มีแต่ยางมีอันนี้อันตรายนะตองมันเป็นพิษนะตองจะบอกให้โอ้เรานี่ไม่รู้เรื่องแม่ก็อยู่ก็ไม่บอก
ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
นี่เนยเป็นจังไดล่ะเดี๋ยวบ่กลับบ้านกลับซองเลยบ่
เก็บมาทำไมหอยพวกนี้แหละมันอันตรายมันจะทำให้ตายเอา
ม่วนไว้ซะก่อน
นินพี่ตองไปข้างนอกนะนินมันฆ่าแต่เกาหันละ
นิ่ม
นินพี่ตองเรียกโอ้ยนี่แหละคือเปลี่ยนชื่อใหม่จากสีหน้านินเป็นอีนั่นแล้วนี่อีเชิมบ่มีสนแง้วแง้วแง้วก็บ่ได้เรื่องนินก็อยู่คือเก่าแง้วนี่ล่ะคือแมวเฉิม <laughs> นอนอยู่กลางถนนก็บ่ยอมหนี
นิ่ม
นอนอยู่กลางถนนก็บุญไปการต้องเอิ้นอาการต้องเอิ้นจั่งค่อยหันคลิปนี้แค่นี้จ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลนี้ด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้า